สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัว วันนี้เสือมานำเสนอ มีดที่สร้างจากเหล็ก ตลับลูกปืนเจแปนสร้างเป็นมีดครับ ตลับลูกปืนนะครับเป็นเหล็กที่แข็งนะครับผมสร้างเป็นมีดจึงมีความคมสูงนะครับสำหรับวันนี้วันเสาร์นะครับ เสือสร้างเป็นมีดแรมโบ้นะครับผมมาเชิญความคมจัดตัดกระดาษกันก่อนนะครับ เล่มที่หนึ่งครับ สุบ สุบ คมหวานเจี๊ยบเลยนะครับผม มีดออกแบบมาสำหรับการฟันโดยเฉพาะนะครับ ฟันมาแล้วมาตัดกระดาษต่อครับผม เล่มที่สองครับ
ยำอะไรครับ
เล่มที่สามครับ
อ๋อครูมา
เล่มที่สี่ครับ
มา
เล่มสุดท้าย K353 ต้านสนิมนะครับผม ด้ามไม้แกะสลักนะครับ
เดี๋ยวของกินคือคนที่สั่งไว้แล้วนะ
เหล็กชุดนี้มีจำนวน 5 เล่ม สร้างจากตลับลูกปืนเจแปนนะครับ เป็นทรงแรมโบ้ 4 เล่ม เป็นทรงมีดซุยนะครับหลังตรง 1 เล่ม แรมโบ้นะครับเล่มที่ 1 9 นิ้วจุด3กว้าง 2.1 สัน 6 มิล เล่มที่ 2 9 นิ้วจุด4นะครับกว้าง 2 นิ้วสัน 6 มิล เล่มที่ 3 ขนาดเดียวกันกับ เล่มที่ 2นะครับ เล่มที่ 4นะครับ 9.5 คมกว้าง 2.1 สัน 5 มิล นะครับผม เล่มสุดท้ายนะครับยาวอยู่ที่ 10.4 นะครับหรือว่า 10 นิ้วครึ่ง กว้าง 2 นิ้วสัน 6 มิล นะครับผม ก็เสียขอเสนอราคาอยู่ ที่จับต้องได้นะครับเพียงเล่มละ 1,000 กับ 50 บาทนะครับพร้อมฝัก PVC พร้อมส่งนะครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นงานอาคมมีดหมอนะครับ เหล็ก K353 ด้ามไม้แกะนะครับผม ปลอกสแตนเลสนะครับ ปลอกสแตนเลสนะครับ แล้วก็เคาะนะครับผม ยาวอยู่ที่ 8.1 นิ้ว สัน 5 มิล กว้าง 1.8 นะครับ เหล็กตัวนี้นะครับเป็นเหล็กที่ต้านสนิม มีความคมที่สูงมากเลยนะครับผม เสียขอเสนอราคาที่มงคลจับต้องได้ เพียงเล่มละ 2,900 บาทนะครับ พร้อมฝัก PVC พ่นดำพร้อมส่งครับผม สนใจมีดที่สร้างจากตลับลูกปืนทรงแรมโบ้นะครับผมราคาเพียง 1,050 บาท พร้อมฝักพร้อมส่งนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 089 756 0208 นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ